สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีสมาร์ทวอทช์ที่มีประสิทธิภาพสุดล้ำ ความเร็วแข็งแรงที่สุด ครั้งแรกของโลกชิปเซต3 นาโนเมตรเลย บอกเลยว่าตัวนี้เจ๋งสุดๆไปเลยสมาร์ทวอทช์ของเรามาด้วยแพ็กเกจสุขภาพดีด้วย AI ช่วยวิเคราะห์การนอนได้ดีขึ้น เวลาแฝงในการนอน อัตราการหายใจ อัตราการเต้นของหัวใจ และการเคลื่อนไหวของการนอน สุขภาพดีด้วย AI คะแนนพลังชีวิต AI ให้คะแนน Energy Score จากการนอน อัตราการเต้นหัวใจ กิจกรรมต่างๆ AI ให้คำแนะนำสุขภาพ Booster Card เช่น ลดความเครียดด้วยการนั่งสมาธิ และ AI ยังจดจำเส้นทางการวิ่ง การปั่น จากสถานที่ให้คำแนะนำเส้นทางจากอดีต เปรียบเทียบกับสถิติเก่าแบบเรียลไทม์ ควบคุมสมาร์ทวอทช์ด้วยท่าทางแบบโปร จีบนิ้วเพื่อออกคำสั่ง รับสายปิดการแจ้งเตือนไปที่แจ้งเตือน ควบคุมเพลง ถ่ายภาพ Galaxy Watch ยังสามารถสร้างการออกกำลังกายด้วย routine multi-sport การสร้าง Workout Routine รวมออกกำลังกายหลายอย่างไว้ด้วยกัน สร้าง multi-sport ได้ถึงการวิ่ง การว่ายน้ำ และการปั่นจักรยานนั่นเอง เป็นสมาร์ทวอทช์เพื่อการผจญภัย วัสดุทำด้วยไทเทเนียม แบตอึด กรอบไทเทเนียมเกรดเดียวกับการอุตสาหกรรมยานอวกาศ สมาร์ทวอทช์เพื่อการผจญภัย วัสดุไทเทเนียมแบตอึด กรอบไทเทเนียมเกรดเดียวกับอุตสาหกรรมยานอวกาศ และแบตเตอรี่ยังอยู่ได้ถึง 100 ชั่วโมงสำหรับโหมดประหยัดพลังงาน สมาร์ทวอทช์ของเรายังมีคุณสมบัติกันน้ำถึง 10 เมตร และทน IP68 และสมาร์ทวอทช์ของเรายังสามารถเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยอุณหภูมิสูงสุดถึง 55 องศา และติดลบถึง 20 องศากันเลยทีเดียว บอกเลยว่าจอสว่างถึง 3,000 nit โหมดกลางคืน